เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยหลังใหญ่ราคาย่อมเยาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่ก็เยอะด้วยครับ1ไร่1งานกับอีก50ตารางวาครับ มีที่เหลือทำประโยชน์เยอะครับปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้สบาย มีทำสนามหญ้าได้ไว้นั่งเล่นทำลานกลางเต็นท์ก็เหมาะครับปลูกสวนได้สบายบ้านหลังใหญ่มากครับห้องโถงก็กว้าง แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับหลังนี้บ้านใหญ่พื้นที่1ไร่1งาน50ตารางวาครับขายเพียง2,500,000 บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้มครับมี4ห้องนอนเลยนะครับ2ห้องน้ำ เคาน์เตอร์บาร์มีให้ครบครับแต่ละห้องใหญ่ครับกว้างขวาง เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับไม่เก่าไม่โทรม ทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่นะครับถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากทาสีก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ถ้าอยาก ให้ใหม่หน่อยก็ รีโนเวทนิดหน่อยครับแต่นี่ก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับไม่โทรมครับ1ห้องครัว1ห้องโถงนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าบ้านสวยหลังใหญ่เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ในพื้นที่ก็มีต้นไม้หลายอย่างครับอย่างเช่นมะม่วง ต้นปาล์มต้นหมากก็มี การเดินทางสะดวกห่างจากสายเอเชียแค่500เมตรเท่านั้นเอง ติดถนนสาธารณะเข้าออกสบายมีเพื่อนบ้าน ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวครับห่างเซเว่น3กิโลห่างตัวเมือง10กิโลครับแปลงนี้อยู่อ่างทองครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม เจ้าของขายเองนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ